สิ่งที่เท่ากันและไม่เท่ากันโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ทุกคนมีเท่ากันก็คือเวลา แต่ที่ไม่เท่ากันก็คือมูลค่าของเวลาแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกัน คนที่มีโอกาสหรือคนที่รวยจะใช้เงินในการซื้อเวลาหรือซื้อโอกาสเข้ามาหาตัวเอง โดยการไหว้วานคนอื่น จ้างคนอื่นให้ทำงานแทนตัวเอง ตัวเองก็จะได้ไปหาโอกาสหรือหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อที่จะเติมเต็มต่อยอดจากจุดเดิมที่มี ส่วนคนที่มีเงินน้อยหรือที่เรียกว่าจน เขาจะใช้เวลาทั้งหมดเพื่อที่จะหาเงินมา จะเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผ่านไปเนี่ยจะแตกต่างกันเลย ทำไมโอกาสต่างๆจึงวิ่งเข้าไปหาคนที่มีโอกาส เพราะว่าเขาเองเนี่ยมีโอกาสคิดและมีโอกาสที่จะเลือกสิ่งที่จะเข้ามาหาตัวเองได้ แต่ทำไมโอกาสไม่วิ่งเข้าไปหาคนที่ จนหรือว่าคนที่มีน้อยกว่า เพราะว่าทั้งชีวิตและตลอดเวลาเขามัวแต่วิ่งหาโอกาส ซึ่งโอกาสนั้นเขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน จึงทำให้เขาหมกมุ่น และจึงทำให้เขาไม่ได้มีการพัฒนาการไปในทางที่เหมาะที่ควร จึงทำให้เขาไม่ได้มีความพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาเขาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราลองดูสิครับว่าในขณะที่เราทำงานเราจะมีโอกาส พักสมองและสร้างโอกาสใหม่ๆได้อย่างไรบ้าง เพื่อตัวของคุณเอง เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ